กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมนายเจือราชสีห์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมเป็น อีกผู้หนึ่งครับท่านประธานรัฐสภาครับ ที่ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งในการขอแก้ไข กฎหมายรัฐธรรมนูญในครั้งนี้นะครับ ผมไปดู ไปฟัง คำอภิปรายของเพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่ก็ตกใจเหมือนกันนะครับว่าไม่ใช่เป็นการแก้ไข เพิ่มเติมแล้วครับบอกว่าจะฉีกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ก็ดูแล้วเนี่ยรู้สึกจะ มีความ รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมเองที่ผมไม่เห็นด้วย ต่อการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญผมมีเหตุผล สนับสนุน อยู่ 3-4 ประเด็นครับ ผมคิดว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเป็นการแก้ไขที่ รีบร้อนซ่อนเงื่อนมากมาย การรีบร้อนเนี่ยแสดงให้เห็นได้เลยนะครับวันนี้ว่าเรารีบนะครับแม้แต่ ประชาชนที่จะมีส่วนร่วมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราก็ไม่ได้รอ นะครับเราบอกว่าเดินไปข้างหน้าไม่ต้องรอนั่นคือแสดงให้เห็นถึงความรีบร้อน แล้วก็ ทางรัฐบาลบอกนะครับบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนโยบายเร่งด่วนที่จะต้องทำให้เสร็จภายในปีแรก ผมเองก็ฟังท่านนายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายวันแรกเหมือนกันครับ นโยบายเร่งด่วนปีแรกเนี่ยไม่ใช่ทำเรื่องนี้เรื่องเดียวหรอกครับมีทำประมาณเกือบ30เรื่องถ้าผมจำได้ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่รัฐบาลยังไม่ได้ทำก็คือว่าปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนรัฐบาลละเลยยังไม่ได้คิดแก้ปัญหาเลยนะครับตอนนี้เนี่ยราคาสินค้าแพงขึ้นความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยลำบากลงนะครับนั่นก็คือความเร่งด่วนเหมือนกันที่รัฐบาลจะต้องแก้ปัญหา ราคาน้ำมันแพง อันนี้ก็สิ่งนี้มันก็อยู่ใน นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเหมือนกันนะครับ รัฐบาลก็ยังไม่คิดจะทำผมคิดว่าเรื่องรัฐธรรมนูญยังไม่ได้เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในการบริหารประเทศของรัฐบาลชุดนี้เลย เรื่องเร่งด่วนอื่นๆปัญหาของพี่น้องประชาชนต่างหากที่น่าจะทำก่อนปัญหาเรื่องน้ำท่วมครับ เป็นการบริหารผิดพลาดของรัฐบาล นะครับเงินค่าชดเชยที่รัฐบาลคอยอยู่เรื่องเหล่านี้ต่างหากนะครับที่รัฐบาลน่าที่จะคิดแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนก่อน เรื่องการปลองดองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านประธานครับที่ รัฐบาลพูดเอาไว้นายกรัฐมนตรีพูดตลอดนะครับก่อนเลือกตั้งก็พูดปลองดอง ท่านก็พูดเหมือนกับผู้สื่อข่าวให้สมญานามครับเป็นนกแก้วท่านก็ท่องไปเรื่อยปลองดองปลองดอง มานโยบายก็ปลองดองอีกเหมือนกันครับ ปรองดองรัฐบาลก็ยังไม่ได้ทำนะครับปรองดองถ้ารัฐบาลไม่ให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องทั้งประเทศไม่ให้มีมาตรฐานเดียวกันมีหลายมาตรฐานเกิดปรองดองไม่ได้หรอกครับ นั่นก็คือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำปรองดองได้ยังไงครับ ปรองดองที่จะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญคราวนี้เนี่ยท่านดูหนังสือของประธานสภาเองนะครับเนี่ยครับหนังสือของสภาเนี่ยไปบอกว่าสำรวจโพลมาแล้วนะครับตอนนี้นิด้าโพลบอกว่าการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเผชิญหน้าเกิดความขัดแย้งเกือบเท่าไหร่ครับท่านตั้งไม่รู้ตั้ง 72% นะครับนี่แหละครับนายกรัฐมนตรีจะต้องการความปรองดองมันเป็นไม่ได้ครับ จะต้องเกิดความขัดแย้งวิกฤตของประเทศจะเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ผมพูดคนเดียวนะครับ นี่คือโพล ของสถาบัน นิด้านะครับบอกว่าจะ เผชิญ ความขัดแย้งความสุขของพี่น้องประชาชนลดลงครับ เมื่อพูดถึงการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญนั่นแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้มีความจริงใจที่พูดถึงเรื่องการปรองดอง ปรองดองเหมือนที่ผมบอกว่าต้องมีความเป็นธรรมครับ ไม่ใช่ว่าในกรณีที่ถ้าเสื้อแดงถ้าเกิด ค่าชดเชยต้องให้ 7.5 ล้าน ในกรณีที่นโยบายของรัฐบาลคราวที่แล้วผิดพลาดให้พี่น้องประชาชนตำรวจทหารตายที่ภาคใต้เนี่ย จ่ายค่าชดเชยนิดเดียวครับ ขณะนี้เรื่องนี้ก็จะทำให้สังคมแตกแยกอีกครั้งหนึ่งสวนทางกับนโยบายของรัฐบาลอย่างสิ้นเชิงครับ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่ารัฐบาลต้องทำพูดไว้แล้วต้องทำนะครับไม่ใช่เลือกทำเฉพาะเรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญอย่างเดียวเรื่องปรองดองความเป็นธรรมให้กับพี่น้องทั่วประเทศ ท่านก็ต้องทำครับ บุคคลทั่วไปไม่เชื่อนะครับท่านครับว่าคราวนี้เนี่ยการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยจะแก้กฎหมาย รัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ผมก็อ้างเอกสาร ของท่านนะครับที่แจกมา ในนิด้าโพลเหมือนกัน 49% เขาบอกว่าแก้กฎหมายคราวนี้เพื่อให้นักการเมืองเองเท่านั้นแหละครับได้ประโยชน์ เพราะอะไรครับ คนไม่เชื่อ รัฐบาลครับ ไม่เชื่อเพราะอะไรครับเพราะมีสิ่งบอกเหตุมาหลายครั้ง ว่ารัฐบาลชุดนี้จะทำเพื่อคนคนเดียว ตอนที่คณะรัฐมนตรีเตรียมจะออกพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษ ให้กับบางคนนะครับ นั่นก็เตรียมไว้ คราวนี้ก็เหมือนกันครับรีบร้อนซ่อนเงื่อนเพื่อใครหรือเปล่า มันมีลางบอกเหตุมาเรื่อยๆนะครับ พวกผมไม่ได้วิตกจริตกันตามที่มีการอภิปรายหรอกครับ มันมีลางบอกเหตุมันมีสิ่งบอกเหตุ ผมไม่ได้ไม่เชื่อคนเดียวนะครับคนทั่วประเทศ 49% ก็ไม่เชื่อเหมือนกัน นะครับเพราะว่าที่ผ่านมา 7-8 เดือนที่ผ่านมาได้ช่วยเหลือให้กับคนบางคนหลายเรื่องครับ เตรียมที่จะออกพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ ให้พาสปอร์ตสีแดง นะครับ ทำมาหลายอย่างครับคราวนี้ก็เหมือนกัน คราวนี้ก็เหมือนกันคนคิดว่า รัฐบาลชุดนี้กำลังเตรียมกฎหมายรัฐธรรมนูญ เตรียมที่จะช่วยเหลือใครบางคนหรือไม่ นั่นคือสิ่งที่สังคมไม่เชื่อถือสิ่งที่คนทั่วประเทศไม่เชื่อถือ ผมเองต้องมาเรียนกับท่านประธานว่าผมเองไม่เห็นด้วยครับ เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นไม่มีความเร่งด่วนที่จะต้องแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ เรื่องสสรก็เหมือนกันครับสสร ขณะนี้กำลังถูก หยิบยืมมาเพื่อที่จะอ้างว่า ให้เป็นผู้พิจารณาตามที่สสรเห็นสมควร แต่เมื่อ ตอนเช้าพอถามกันไปถามกันมาว่าแล้ว2-3ประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์แก้ไหม ตอนแรกท่านรองนายกก็ไม่ตอบนะครับบอกว่าพอแก้ไหมพอยืนยันว่าแก้ตอนแรกบอกว่าต้องให้สสรว่ากันไปโยนกันไปโยนกันมาแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ เหมือนกับที่สื่อมวลชนพูดว่ามีการสับขาหลอก สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกผมไม่มีทางที่จะไว้ใจได้หรอกครับว่าการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญคราวนี้เนี่ยเป็นการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเพื่อพวกพ้องเพื่อบุคคลคนใดคนหนึ่งหรือไม่ สถาบันพระมหากษัตริย์ องค์กรอิสระจะถูกลดทอนหรือไม่ สิ่งเหล่านี้ถ้ารัฐบาลมีความจริงใจรัฐบาลต้องให้คำมั่นสัญญารัฐบาลจะต้องบอกให้กับสภาได้รับรู้ได้รับทราบให้ชัดเจนครับ ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็แก้เหมือนกันครับกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ใช่แก้ไม่ได้นะครับแก้ได้ แต่ว่าเราก็บอกกับพี่น้องประชาชนอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่เราแก้ต้องเป็นประโยชน์กับพี่น้องประเทศชาติจริงๆกฎหมาย190นะครับเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเราแก้ครับก็แก้ได้เหมือน ท่านสมาชิกพูดเมื่อสักครู่นะครับว่าทำไมท่านนายกอภิสิทธิ์ไม่ได้แก้ทุกเรื่องที่ได้ศึกษามาผมอยากเรียนให้กับ สมาชิกได้เข้าใจว่า เราเองไม่ได้เห็นผลประโยชน์ ของตัวเองเป็นหลักหรอกครับ มาตรา265 266 รู้ว่าพวกเรามีปัญหามีอุปสรรค แต่ว่าท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคิดว่าถ้าเราแก้น่าจะเป็นปัญหาของประเทศชาติมากกว่าเราก็เลยได้หยิบยกบางประเด็นขึ้นมาเท่านั้นเนี่ยเพื่อจะแก้ให้กับประเทศชาติ เราไม่ได้ฉวยจังหวะเพื่อพวกเรากันเองอันนั้นต้องเรียนทำความเข้าใจครับว่าสิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นเจตนารมณ์มันเป็นสิ่งที่ชัดเจนว่าเราได้ทำเพื่อประเทศชาติหรือทำเพื่อตัวเราหรือเปล่านะครับฉะนั้นในวันนี้ผมเอง ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งในการที่จะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ที่ร่างขึ้นมานะครับทั้ง3ฉบับนะครับแล้วก็ เห็นว่ายังไม่มีความจำเป็น ตามที่เหตุผลได้อธิบายประกอบแล้ว ขอขอบคุณครับท่านประธานครับ